สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะ พาทุกคนเนี่ยไปลองชิมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคาเฟ่นมหนองโพค่ะคือเราเห็นที่ปั๊มเนี่ยมาหลายรอบแล้วก็แบบเอออยากจะกินวันนี้เราก็จะไปกินกันค่ะว่าจะเป็นยังไงคาเฟ่นมหนองโพเราก็จะดูในส่วนของราคาด้วยนะว่าคุ้มค่าไหมโอเคค่ะงั้นก็ let's go ก็ถึงแล้วนะคะนี่ไงเราดูเมนูก่อนเลยค่ะ อื้อหือเยอะมากๆไม่รู้เลยว่าจะสั่งอะไรดีเนาะ เขาก็จะมี ราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะคะแล้วก็ ในร้านเนี่ยก็ยังมีขายพวกนมอัดเม็ดอะไรพวกนี้ด้วยนะ ในส่วนของราคาอาหารเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบอะค่ะประมาณนี้แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเพิ่มไข่มุกเพิ่มเยลลี่อะไรเงี้ยก็จะบวกเพิ่มไปเนาะอย่างที่เราถ่ายดูในตอนแรก นะคะหน้าร้านก็น่ารักเนาะเป็นของน้องโพ ซึ่งเราก็ได้สั่งไปแล้วแหละว่าเราสั่งอะไรเดี๋ยวค่อยลุ้นกันทุกคน ตอนนี้ไปดูกันดีกว่าว่ามีเมนูอะไรเนาะนี่ไงที่เราบอกว่าไข่มุกบวกห้าบาทอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ในร้านยังมีไอติมอีกด้วยนะคะ
เพื่อชาวคูลและคูลยิ่งขึ้นกับคะแนน Cool Degree ที่จะเปลี่ยนเป็นสิทธิพิเศษดีๆให้คุณ ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Play Store ยิ่งฟังมาก ยิ่งช็อปมาก
ทุกคนดูหลอดเขาก็สะอาดนะคะมีการห่อซองกระดาษด้วยรักโลกด้วยเนาะแล้วก็สะอาดด้วยนะฝุ่นไม่จับอะไรอย่างนี้นะคะนี่แก้วแรกได้แล้วค่ะเป็นนมโอริโอปั่นจ้า น่ากินเนาะทุกคน แก้วละสี่สิบบาทเองค่ะ แล้วก็เรามาวันนี้ก็ได้ส่วนลดด้วยนี่เลยพี่เขาก็ให้เราแอดไลน์นะคะแล้วก็ได้รับส่วนลดสิบบาทนั่นเองค่ะ ส่วนของเราทุกคนนี่เลย เป็นนมแครกเกอร์ชีสปั่นค่ะ เป็นนมปั่นแครกเกอร์ชีสเนาะ ซึ่งจะบอกว่าหอมชีสมาก แต่เดี๋ยวเราจะต้องมาชิมรสกันก่อนว่าจะอร่อยไหม สำหรับคาเฟ่ของหนองโพเนาะมันเป็น คือเราไปซื้อแล้วก็สามารถที่จะเอาไปนั่งกินที่อื่นนะคะ คือที่ร้านเขาจะไม่มีโต๊ะนั่งให้ เราก็เลยถือมากินบนรถ คือน้องน่ารักมาก หนึ่งเลยน้องเป็นแก้วเล็กๆที่แบบว่าหอมนมมากแล้วก็ตัวแครกเกอร์ชีสก็คือดีมากทุกคน ไอ้เหลืองๆเนี่ยคือแครกเกอร์ชีสนะคะ คือหอมมากๆ คือเขารู้จักเอานมมา mix เนาะ แล้วมันก็ดีมากๆเลยค่ะ แถมราคาก็ยังคุ้มอีกด้วยค่ะทุกคน ค่ะก็ถ้าเพื่อนๆเห็นเนาะว่าอยู่แถวไหน เพื่อนๆก็สามารถที่จะลองไปกินได้นะคะ เพราะว่าเขาราคาถูกแล้วก็ดีนะคะ คุ้มมาก เพราะในร้านนะคะมันมีเมนูที่หลากหลาย ใครชอบนมช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ก็คือสั่งได้หมด แล้วก็สามารถเพิ่มพวกเยลลี่คอนเฟลกวิปครีมได้หมดเลยเนาะ ก็บวกตังค์เพิ่มนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สิบ ซึ่งมันไม่แพงเกินไปค่ะสำหรับแบบว่าน้ำแก้วหนึ่งแล้วแบบปั่นด้วยอร่อยมากๆค่ะทุกคน อีกทั้งยังมีพวกไอติมอย่างนี้ให้เพื่อนๆเลือกด้วยนะคะสำหรับเราเราว่าคุ้มมากๆเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Beam and Bam Channel ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ